Good evening, ladies and gentlemen. Now let's have some fun. This time I'll tell you how I feel. I'll die for the if I have to stay.
สวัสดีครับ Mobius Gamer นะครับสำหรับคราวนี้เนี่ยเป็น Music Game อีกแล้วนะครับสำหรับ DJMax Technika Tune นะครับหลายคนอาจจะเคยเล่นภาคที่เป็นตู้มาแล้วจะเห็นอยู่ตามห้างตามอะไรนี้ครับมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามก็แล้วแต่ที่แต่คราวนี้เนี่ยมาลงบน PS Vita นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะหน้าจอมันเล็กๆเนี่ยจะกดอะไรกันยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาถึงอันแรกกันก่อนเลยนะครับ กราฟิกเนี่ย artwork ต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะสวย เอ็ม วี เนี่ยดูชัดจริงๆ เอ่อ เอ็ม วี ทำได้ค่อนข้างที่จะเข้ากับเพลงนะครับ แล้วก็มี story ของมันเอง ซึ่งดูแล้วก็โอเคครับ คือมันสามารถสื่อเรื่องราวของ เอ็ม วี เนี่ยให้ได้เข้ากับเพลง interface ต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นห่วงตั้งแต่แรกคือตัวเกมเนี่ยถ้ามี เอ็ม วี ด้านหลังมันจะกระตุกหรือเปล่า อย่างจากที่ลองเล่น ผ่านมาสักพักครับ ทั้งเพลงยากๆที่มีตัวโน้ตให้กดเยอะๆก็ไม่กระตุกแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ sound แล้วก็ gameplay กันต่อครับ มาที่เรื่อง sound นะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยทำได้ดีครับ เวลากดแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงออกมาก็ได้อารมณ์ในการเล่นในอีกระดับหนึ่งนะครับ ดีกว่ากดแล้วแบบว่ากดตามเสียงนะครับ อันนี้คือเรากดแล้วมันมีเสียง ส่วนภาษาในเกมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มีภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษให้เลือก ซึ่งวิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ สามารถดูได้ง่ายๆเผื่อบางคนแบบอาจจะไปเผลอเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีก็สามารถแก้กลับเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับ ในภาคนี้เนี่ยจะเล่นต่างกับภาคอื่นๆบน พี เอส พี นะครับ คือภาคที่ผ่านๆมาของ พี เอส พี เนี่ยเวลาเล่นเราคือจะกดเป็นปุ่มนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยเป็นในเมื่อเป็น Vita แล้วเราก็จะมากดจอกันแทน เหมือนตามตู้ Technika ที่อยู่ตามห้างนะครับ โดยการกดเนี่ยก็จะมีโน้ตหลายแบบให้เรากดนะครับ อย่างโน้ตบางตัวจะกดทีเดียว บางทีต้องกดซ้ำหรืออย่างที่ต้องรูดก็มีนะครับ หรือกดค้างก็มี เวลาที่เราเล่นเนี่ย เราสามารถปรับได้ว่าเราจะ touch screen เป็นด้านหน้าอย่างเดียว หรือว่ากดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย โดยส่วนตัวที่ผมลองลองเล่นมาครับ คือผมชอบเล่นด้านหน้ามากกว่า เพราะว่ารู้สึกมันมันสนุกกว่าครับ เล่นด้านหลังแล้ว อ่าถ้าให้พูดคือมันมันช่วยในการเล่นค่อนข้างเยอะ เพราะมันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาเรากดเนี่ย พวกตัวที่เป็นค้างหรือว่าตัวที่ต้องกดซ้ำเนี่ยครับ เราต้องกดตามตำแหน่งของปุ่ม แต่ว่าถ้าเราทัชด้านหลังเนี่ย คือเรากดตรงไหนก็ได้ครับ ของที่ทัชด้านหลังยังไงมันมันก็ติดแล้วอ่ะ คือขอให้กดตรงจังหวะก็พอ แต่ว่าข้อเสียของการเล่นด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยครับ คือนิ้วมันจะพันกันครับ จอมันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ว่าคือจากที่เห็นนะครับ นิ้วผมจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงถ้าเทียบกับจอแล้ว พอเพลงสักเลเวลสูงๆเนี่ยครับ มันจะกด เยอะแยะไปหมด แล้วทีเนี้ยนิ้วมันจะเริ่มพันกันครับ หรือบางทีแบบกดแล้วคือนิ้วเราใหญ่อะครับ เวลากดคู่หรือกดอะไรเนี่ย มันจะมองมองไม่เห็นโน้ตอีกตัวหนึ่งบางทีนิ้วก็จะชนกัน แล้วก็กดตัวอื่นต่อไม่ได้อย่างนี้ก็เป็น แต่ว่าการทัชด้านหลังก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ มันก็เล่นได้สนุกในอีกแบบหนึ่งคือ เราก็ต้องแยกประสาทใหม่อะครับ คนที่ถนัดในการเล่นตู้มาแล้วเนี่ย พอมาเจอทัชด้านหลังก็ต้องแยกประสาทออกมาอีกทีว่าแบบ มันไม่ได้กดด้านหน้าแล้วนะ บางทีผมยังเผลอไปกดไอ้ตัวที่แบบมันต้องกดด้านหลังบ้างบางที ระดับความยากของเพลงก็จะมีให้เลือกหลายระดับนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งตามโหมด ก็จะมี Star มี Pop มี Club ซึ่ง Star เนี่ยก็จะง่ายหน่อยครับ Pop ก็จะยากขึ้นมานิดนึง ส่วน Club เนี่ยก็จะเป็นเพลงพวก อ่า ถือว่ายากสุดของแต่ละเพลงนะครับ ตัวเกมพอเราเล่นจบเพลงนะครับ เราก็จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลเวลเนี่ยก็ยิ่งเราเลเวลเยอะขึ้น เราก็จะได้ของเยอะขึ้นครับ อย่างได้ไอคอน เปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรก็จะมีความสามารถต่างๆนะครับ อ่าทำให้สามารถเล่นแล้วถ้าเรากดโน้ตตัวนี้พลาด combo ก็จะไม่หลุด หรืออย่างเช่น ได้เพลงใหม่ได้เซตเพลงใหม่อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าอย่างได้รูปใหม่ในอย่างที่อยู่ในโหมดคอลเลกชันอย่างเงี้ย ส่วนในเรื่องการระบบออนไลน์นะครับ ไม่ใช่แบบว่าเราเล่นกับเพื่อนแบ่งกันจิ้มคนละจอบนจอล่างนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเทียบคะแนนครับ คือพอเล่นได้คะแนนเท่าไหร่มันก็จะไปขึ้นในแบบอ่า leader score leader board อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราคะแนนเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหน แล้วในส่วนท้ายของคลิปนะครับ ผมจะลงพวกโหมดอื่นๆไว้นะครับ อย่างเช่นใน option มีอะไรบ้าง ในหมวดอ่าโหมด collection แล้วก็ อ่าในส่วนของอัลบั้มครับว่ามีอะไรบ้างสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าใครสนใจก็ท้ายคลิปครับอ่าตามดูกันได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Replay Value กันเลยครับ ในส่วนของ Replay Value นะครับ เราก็ถ้าเล่น pattern เดิมเบื่อแล้วเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ คือเราสามารถใส่ให้ตัวเส้นหายบ้าง โน้ตหายบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน หรือว่าจะเก็บพวก achievement อะไรก็แล้วแต่ครับ หรือว่าใครแบบ hardcore หน่อยก็อาจจะแบบไล่ทำคะแนนว่าเอ้ยเราอยากได้ ในป๊อปเนี่ยเราต้องแบบติดอันดับหนึ่งในร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่คนชอบครับ คือ music game เนี่ยมันแล้วแต่คนเล่นจริงว่าถ้าคนที่ชอบเล่นฟังเพลงไปเรื่อยมันก็เล่นได้นานนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ คอเกมแนวนี้ก็เล่นสักพักก็อาจจะเบื่อแล้วก็เลิกเล่นไปได้ครับ แต่ตัวเกมมีความระดับความยากให้เลือกเยอะนะครับ ก็ผมว่าเล่นได้นานพอสมควรครับ มาสรุปกันเลยนะครับ ก็สนุกดีครับสำหรับ Technika Tune นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นพวก Music Game ก็ถือว่าเกมนี้ก็โอเคครับค่าเล่นง่ายดีแล้วก็ไม่ ไม่โหดจนเกินไปหรือเปล่า <laughs> เพลงหลังๆก็ยากเหมือนกัน สำหรับเกมนี้เนี่ยผมให้ แปด คะแนนครับ หักตรงที่ว่ามัน ต้องมีวิธีการจับเครื่องที่เฉพาะทางจริงๆ คือถ้าจะกดทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ต้องถือมือเดียวครับ แล้วก็ต้องไอ้มือข้างที่ถือเนี่ยต้องโก่งๆไว้หน่อยเพื่อที่ไม่ให้มือด้านมือนิ้วอื่นไปโดนไอ้ที่ทัชด้านหลังนอกจากนิ้วที่เราจะกดด้านหลังอย่างเดียว แล้วพอเล่นไปสักประมาณ ห้าหก เพลงเนี่ยจะจะเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเมื่อย ต้องแบบพักนิดนึงขยับมือแล้วก็มาเล่นใหม่ หรือถ้าจะกดด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ย เราก็ต้องหาที่วางครับ เอามาวางแล้วก็ค่อยกด ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือจอมันเล็กอะครับ มัน คือถ้าจอมันใหญ่กว่านี้ก็จะดีกว่านี้ เวลาเล่นแล้วบางทีเวลาต้องกดคู่เยอะๆหรืออะไรเงี้ย มือเราใหญ่ครับก็จะบังโน้ตเกือบทุกตัวเลย ก็หักตรงนี้ครับที่ผมติดใจนิดหน่อย พูดคุยกันได้นะครับ ในหน้า Facebook ก็จะพยายามมาตอบให้บางทีก็ยุ่งๆครับไม่ได้เข้ามา แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใน Mobius Gamer คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
Alright.